เอาเย่ไปพอแล้ว 100ตี งานแรกๆตอนแรกออโต้ไปก่อน ไว้มันมีเจคอบสะท้อนพงสะท้อนพิษอะไรเลอะเทอะไม่มีพิษสักตัว เอ๊ะไอตัวด้านหลังตัวอะไรน่าเกลียดจังวะน่ะ <laughs> หน้าตาน่าเกลียดนั่นเราอ่ะ เฮ้ยเอ้ยทำไมโลกิตัวมันใหญ่จัง อู้เพิ่มมันตาพลาด ยกทีมเลยนะจ๊ะไม่ธรรมดา ทำไม skill มันอลังการจังวะ อุ๊ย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 ติดมึนด้วยนะ เฮ้ยงานหยาบอยู่นะ งานหยาบอยู่นะ เฮ้ยมันล้างซีซีได้เหรอ เฮ้ยหลงตายนี่ออกเลยนะ อันหลงอย่าเพิ่งตายอันหลง เออสาดเข้ามาดิ สาดอันหลงเข้ามา ชั้น2ทอโหดนะ เอ้ามี3ชั้นเหรอฮัลโหลบ้าบอ แย่แล้วถ้ามี3ชั้นนี้แย่แล้ว เย่กี่ดาวม่วงแล้วครับ3ปะไป1ที ตูมอีก1ที สวนหน้า1ทีอุ้ยสวนหน้าเกือบตาย เอาเรื่อง สวนไป1ทีดิป้าบสวย อุ้ยโห มึน4ถามจริง เฮ้ยลิงตายแย่แล้วอย่างเงี้ย ต้องใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ อย่างนี้ต้องใช่แน่ๆ โอ้มี3ชั้นเหรอแย่อยู่นะมี3ชั้นเนี่ย สบายจัด100ชั้น เนี่ยจะไม่สบายเนี่ยถ้าเสือตายนี่จบแล้วเนี่ย น่าจะตายให้ดูจากทรงเอะ ปัก เฮ้ยเย่ไม่มี skill 2 heal ให้เหรอ ตายปะเนี่ยเสือ เออสวย ฮะมี4ชั้นจริงปะ เดี๋ยว4ชั้นได้ไงนี่ไงถึงแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ เราต้องกดไงต่อ auto ไปก่อนเหรอ หรือยังไง มันต้องใช่แน่ๆยังไงอ่ะเราต้องตียังไงอ่ะ อะไรเกาะอะไรคืออะไร อะไรคือต้องตีเกาะ แล้วลิงไปแล้วด้วย damage มีตัวเดียว โอ้ย บอสมีแฝด4ฮะ ตีบอสไปจนโล่ลูกน้องขึ้นให้ตีแตกแค่นั้น ไม่มีฮิวอ่ะ จะรอดไหมเนี่ยเอ้ยนี่เหรอนี่เหรอใช่ปะ ใช่ปะ ให้ตีมันเหรอ1 turn แล้วใช้ skill เย่ ดู skill 3มัน อ๋อนี่ไงแตกไปแล้วใช่ไหม แล้วไงอ่ะแล้วก็ตีโบ๊ะ ไม่แตกอ่ะ อ๋อยัง แล้วก็ตีโล่มันใช่ไหม เฮ้ยโล่มันไม่แตก โล่มันไม่แตกแตกแล้ว แค่นี้เหรอ แล้วไงต่อแล้วก็ตีบอสมันเหรอ ตีใน4 turn ไม่ทันใช้ skill เย่ ฮะ ไหนอะแล้วจะดูได้ไงรู้ได้ไงว่า turn ไหน ใช้ skill เย่เลยถ้าไม่ตีก็ได้นะจะได้รู้ว่ามันต้องตีอ๋อ ดูข้างบนน่ะ คือทำไมข้างบนมัน พอมันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เต็มแล้ว คือไงอันนี้คือพอมัน skill เสร็จปุ๊บอย่างนี้เราต้องใช้ skill เย่เลยเหรอ ใช่ปะ เพราะมันจะให้เกาะปะ หรือ sub damage เท่ากับค่าโล่ เห็นไหมตีโล่แตกมันจะ stun บอสอ๋อ แล้วคืออันนี้มันกำลังจะใส่โล่ให้ลูกน้องมันใช่ปะเนี่ย ลองไม่ตีดู ไม่เอาอะตีดีกว่า ใช่ไหมอันนี้คือใช้ skill เย่เลยปะ ตีบอสไปเลยผมว่าได้เรื่อยๆเหรอ ได้ ป้า นี่ไง เออ โบะ โอ้โล่ไม่แตกอ่ะ เออแตกแล้ว แล้วก็สับโล่มัน เอ้ยโล่แตกไปแล้ว แล้วก็ตีบอส ใส่ออโต้อย่ารีรอ ไม่ได้เรามาขนาดนี้แล้วเรา ต้องผ่านดิขี้เกียจกลับไปหนึ่งใหม่ เฮ้ ปักเข้าไปโอ้ถ้ามีลิงอยู่นี่แบบ easy เลยนะ จริง ไหนวะอันไหนคือให้โล่มันอันนี้เหรอ ไม่เอาไม่อยากกลับไปใหม่ เปาะแปะเปาะแปะ เฮ้ยโล่มันอ๋อเดี๋ยวนะมันก็อันนี้นี่ ปักเข้าไป อันนี้ปื๊ดพอหมุนปุ๊บโล่มันจะขึ้นโอเค โอเคโอเค รู้หลักมันแล้ว รู้หลักมันแล้ว นี่ลดเกาะไปหนึ่งที ฟาดหมู เจาะเข้าไป ตีเข้าไป ปักเกาะแตก ฮะมีอีกร่างด้วยเหรอจริงปะ จริงจังปะเนี่ยอีกร่างหนึ่งเหรอ แปะแปะ ปัก เออสวย แล้วก็ตีบอด บอส100ตีเบาครับ ถ้าไม่ให้มันได้ skill 3อ้าว อ๋อ คือถ้าเราตีเกาะมันแตกปุ๊บมันก็จะไม่ได้ skill 3ใช่ไหม ขอเสือต่อยสักหน่อยดิ กำลังได้ buff อันนี้มาปัก 47,000 นิวสวย อันนี้มาแล้ว แสดงว่าเกาะมันกำลังจะมาใหม่อีกรอบหนึ่งสินะ แต่เนี่ยแบบมันเหมือนมันวน turn พอดีเลยนะ พอมันจะเกาะปุ๊บแบบเย่ก็ ulti มาพอดี เฮ้ย โอ้โห จบไม่ทันนะเฮ้ออีกนิดเดียว อ่ะ ตีมันลูกเอ้ย ปาบ ฟาดเข้าไป สวย มีสวนทีนึง เฮ้ย แปะ สวย แตก ตีดิครับ รออะไร จบแล้ว ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม อีกลงอีกล่าง มีเหรอ มีจริงปะ 1% ป้าบ ปึก เฮ้ย easy นี่มันคนหรือขี้ ฮะ นี่มันคนหรือขี้เนี่ย ง่ายไปเปล่า จากแบบ จาก 94 ถึง 100 อ่ะ มันแบบ เฮ้ย ง่ายไปเปล่า ง่ายไปเปล่า ถามจริง โอ้โห มีอะไรที่แบบ ยากกว่านี้วะ อยากได้อะไรที่แบบท้าทายอ่ะ ฮัลโหล ง่ายไปว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เอาดิ ลูคัสมาแล้วครับผม ผ่านแบบขิงๆอะครับวันนี้ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราเอามาให้หมด ฮัลโหล ให้เขาหน่อยวันนี้ เมื่อวานท้อจนไปเล่นเกมอื่น <laughs>